อุทาหรณ์ค่ะ ดื่มเครื่องดื่มชูกำลังหลังออกกำลังกายสุดท้ายนะคะ หัวใจหยุดเต้นต้องทำ CPR หวิดดับค่ะ จะเกิดจากสาเหตุอะไร ใครชอบออกกำลังกายมาเช็คกันค่ะ สวัสดีค่ะ อันดับแรกนะคะ ขอขอบคุณข้อมูลจากสื่อต่างประเทศที่ได้รายงานนะคะ ว่าคุณกาซ่าค่ะเป็นหญิงสาวชาวอเมริกันอายุ 20 ปีนะคะ เธอค่ะจู่ๆเนี่ยคือจริงๆ เธอเป็นคนสุขภาพแข็งแรงดีนะคะ แต่เธอค่ะชอบออกกำลังกายนะคะ แล้วก็ปกติค่ะไม่เคยดื่มเครื่องดื่มที่มีคาเฟอีนเลย แต่หลังจากวันนั้นนะคะที่เธอออกกำลังกายอย่างหนักนะคะ แล้วเธอก็ไปดื่มเครื่องดื่มชูกำลังที่มีคาเฟอีนปนอยู่นะคะ ซึ่งค่ะหลังจากนั้นเธอก็หมดสติล้มลงแล้วก็ชักแล้วก็รีบไปโรงพยาบาลนะคะ ซึ่งค่ะถ้าเกิดว่าใครมีอาการแบบนี้นะคะ คือหลังจากที่ออกกำลังกายโดยเฉพาะออกกำลังกายอย่างหนักค่ะ ต้องระมัดระวัง โดยเฉพาะคนที่มีโรคประจำตัว หรือคนที่ไม่เคยดื่มเครื่องดื่มคาเฟอีนมาก่อนเลยนะคะ เนื่องจากค่ะเครื่องดื่มชูกำลังนั้นจะสามารถเพิ่มพลังได้ แต่ว่าส่วนประกอบต่างๆค่ะ อาจจะมีผลเสียต่อร่างกายได้นะคะ อย่างเช่นค่ะ พวกเครื่องดื่มคาเฟอีนนะคะ ก็จะทำให้มีความดันโลหิตสูงหนึ่งนะคะ หัวใจเต้นเร็วได้หายใจถี่รวมทั้งนะคะ อาจจะทำให้หมดสติได้เลยนะคะ ใครค่ะที่เคยดื่มบ้างหลังออกกำลังกายมาแชร์กันได้ที่คอมเมนต์ค่ะ